ทำไมมนุษย์เมียโคตรงี่เง่าเอาแต่ใจ สวัสดีค่ะ เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอยคุณได้เรียนฟรีตลอดชีวิตนะคะ กลุ่มเรียนเราเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราเรียนรู้จากตัวเองค่ะ ว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะ มีประสบการณ์ของพี่ท่านหนึ่งค่ะ โคตรงี่เง่าเอาแต่ใจเลยค่ะ เป็นเมียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เลยอะว่าผัวต้องทนขนาดไหนนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะนักเรียนท่านหนึ่งของเราค่ะ เป็นคนที่หาเงินเก่งมากค่ะ เธอเป็นคนหาเงินเก่งมาก และที่สำคัญคือหาเงินได้เยอะมากค่ะ รวมทั้งสร้างทรัพย์สินเยอะมากเลยนะคะ ซื้อรถนี่ได้ 6-7 คันเลยนะคะ ในชีวิตนี้นะคะ และเธอเป็นคนที่ พูดเก่งมาก ขายของเก่งมาก สร้างรายได้ได้เก่งมากค่ะ และอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคะทะเลาะกับผัวตลอดค่ะ ไม่ยอมที่จะ ลงกันเลยค่ะกับลูกก็เช่นเดียวกันค่ะ มีปัญหาเบาะแว้งเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ เกิดจากอะไรรู้ไหมคะที่งี่เง่าเอาแต่ใจ เกิดจากการที่เธอมีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่ค่ะนี่นะคะ เรื่องสำคัญค่ะทำไมวันนี้ความสัมพันธ์คุณพังๆคุณเกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนรอบข้าง เพราะอะไรคะเพราะคุณมีปัญหากับพ่อแม่ยังไม่ได้เคลียร์ค่ะ เรื่องนี้คุณอ้วนรู้ได้ยังไง จากท่านอาจารย์กบค่ะท่านอาจารย์กบ เป็นโค้ชนะคะ สอนโค้ชอ้วนในเรื่องของโคชชิ่งเพื่อการตระหนักรู้ค่ะ และก็ให้ได้เข้าไปอยู่ในห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตได้รับการฟังประสบการณ์ของนักเรียนค่ะ แล้วเราก็ได้รับการปลดล็อกไปด้วยพร้อมกับท่านอาจารย์กบได้ปลดล็อกพี่ท่านนี้นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ในการที่เธอมีปัญหากับแม่เกลียดแม่มากเลยค่ะ แม่หวงข้าวหวงของไม่ให้กินไม่ให้ทำอะไรบ้านยากจนค่ะ แล้วจะกินข้าวแล้วก็ ถูกหวงไม่ให้กินค่ะ ทั้งที่ก็เป็นคนที่ทำงานนะ เรียกได้ว่าช่วยพ่อแม่เนี่ยไม่ต่างอะไรกับพ่อแม่เลยทำงานเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะ แต่การได้กินอาหารมันต้องรอไงรอให้น้องๆกินก่อน ฝึกการเสียสละจากการเป็นพี่คนโตแต่ไม่เข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจว่าพ่อแม่ฝึกอยู่ เธอก็โกรธเกลียดแม่ค่ะแล้วรู้ว่าแค้นแม่มากเลยที่ไม่ให้กินข้าวค่ะ ต้องลักกินขโมยกินค่ะ เพื่อที่จะได้กิน มันทำให้ฝังใจแล้วก็เกลียด มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีค่ะ แล้วก็โกรธเกลียดกันมาจนอย่างยาวนานค่ะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับใครอีกนะคะ พ่อ ต้องบอกว่าตัวเธอเองเป็นเมียถูกไหมคะ ก็มีความสัมพันธ์ไม่ดีกับพ่อแม่แหละ ยังมีสามีที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับแม่เขาอีก เมื่อแม่เขาอ่ะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็คือต้องเรียกว่าแม่ย่าเนาะแม่ย่าไม่ดีกับผัว ก็เลยส่งผลให้ผัวก็ไม่ดีกับเมีย ตอนนี้เมีย เป็นใคร เป็นคนที่ต้องรองรับอารมณ์ด้วยเหรอ ไม่เมียคือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านถูกไหมคะตามที่เราเข้าใจกันเนาะนะมีอะไรก็แล้วแต่เถอะเมียต้องใหญ่ที่สุดเนี่ยทีนี้ค่ะเมื่อ ผู้หญิงท่านนี้ยังไม่ได้เคลียร์กับพ่อกับแม่นะยังโกรธเกลียดพ่อแม่ก็ยังทะเลาะ ยังมีปัญหาทะเลาะ ก็ทะเลาะกับสามีเป็นเรื่องเล่นเลยค่ะก็ด่าว่ากันเป็นเรื่องปกติพูดแซวกันหน่อยก็โกรธเกลียดและทีเนี้ยโมโหและฉุนและ อันนี้แหละค่ะมันทำให้เห็นเลยว่าโอ้โหเราอะยังไม่ได้แก้ไขความสัมพันธ์ที่มีกับพ่อกับแม่เราเลยสามีก็ยังไม่ได้แก้ไขความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับพ่อกับแม่เขาเลยเขาก็ยังเกลียดผู้หญิงเราก็ยังเกลียดผู้ชายยังทะเลาะเบาะแว้งกันมากอยู่ล่ำไปค่ะนี่แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าเราอะเกลียดกับพ่อเราแล้วเราต้องไปเกลียดกับผัวแต่ผัวสิยังไม่ได้เคลียร์กับแม่มันก็เลยมาเกลียดเมียแล้วพอมาเกลียดกันพูดกันไม่ดีกันเนาะเราก็เลย อารมณ์ขึ้นไงเพราะอะไรเพราะเราเคยเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเองค่ะใครอย่ามาทำร้ายฉันนะฉันสามารถที่จะเถียงได้นะนี่ฉันเป็นเมียนะอีโก้ตัวเบ้อเริ่มเลยหัวโขนมีเยอะแยะเลยสวมหมวกเมียก็แล้วสวมหมวกแม่ก็แล้วสวมหมวกใครก็แล้วที่ฉันยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านเธอจะมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ค่ะก็เลยเถียงงี่เง่าโมโหเอาแต่ใจค่ะ ปัญหาเหล่านี้ค่ะสามารถแก้ไขได้ด้วยการที่เราเข้าไปปลดล็อกปัญหาที่เรามีกับพ่อกับแม่นะคะเราต้องมีพลังงานที่ดีกับพลังงานต้นกำเนิดค่ะเราต้องรักท่านทุกกรณีไม่มีผิดเพี้ยนค่ะถ้าหากเรารักท่านทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้นเราจะสามารถที่จะให้อภัยท่านได้แล้วก็เราก็จะไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกับสามีอีกตลอดต่อไปค่ะความสัมพันธ์นะคะทุกคนสามารถแก้ไขได้ด้วยคอร์สความสัมพันธ์ขั้นเทพอีกวิธีหนึ่งนะคะหากใครต้องการเข้ามาเรียนรู้ค่ะเราจะได้รู้ว่าความสัมพันธ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของเราเองค่ะและ เราจะได้เรียนรู้วิธีที่จะบริหารความสัมพันธ์ให้ยอดเยี่ยมแล้วยังได้เคล็ดลับในการไปปรับสร้างความสัมพันธ์ให้กลายเป็นความสัมพันธ์ขั้นเทพได้อีกนะคะในคอร์สเรียนนี้มีเคล็ดลับมากมายเข้าไปปรับใช้ค่ะสำหรับวันนี้ ท่านใดที่สนใจทัก inbox ด่วนเลยนะคะราคา199 บาทเท่านั้นเองค่ะ